สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Pony Slot อีกเช่นเคยนะคะเพื่อนวันนี้นะคะโพนี่ก็มารีวิวเกมนะคะในค่าย pg slot เหมือนเดิมเลยนะคะ เกม Egypt Book นะคะเพื่อนใครนะที่สนใจนะคะ อยากจะลองเล่นดูนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะเพื่อนใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปของโพนี่นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นของโพนี่เด้อก็มารีวิวเกมเหมือนเดิมนะคะ ได้เลยเสียก็ไม่ซีเรียสนะ ขอแค่มารีวิวให้ดูนะจ๊ะก็เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะเพื่อนควรได้รับคำแนะนำเดี๋ยวเรานะคะจะกดเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่า พร้อมรีวิวจ้ามากดเข้าไปเลย เราเข้ามาในเกมเรียบร้อยเราปรับ bet ก่อนปรับ bet ก่อนเป็นสัก ยี่สิบก็แล้วกันเพื่อน วันนี้ทุนเยอะนิดนึงจ้านะทุนพันเก้ากับ สองพัน เลยนะอันนี้เรามาดูที่สามขีดนะเพื่อดูตารางการจ่ายเงินรางวัลนั้นเพื่อน อันนี้นะคะคือสัญลักษณ์ scatter นะคะแล้วก็สัญลักษณ์ตัว Y ตามภาพเลยนะเพื่อนใครนะคะที่ไม่รู้ว่ามันจ่ายเงินรางวัลยังไงมาดูกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็ เดี๋ยวเราเลื่อนลงไปดีกว่านะคะแป๊บนึงเพื่อนๆแป๊บนึงเด้อ อ่ะมาเลื่อนลงไปเลย ประมาณนี้แหละ scatter สี่ตัวหรือ free spin นะคะคือต้องมีสี่ตัวขึ้นไปนะถึงจะเข้า free game ได้ เข้ามาข้างในเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกหรือเราจะไม่เลือกก็ได้แต่มันให้เวลาสามสิบวินะ เราไม่เลือกเนี่ยมันจะเลือกให้เราเอง อันนี้คือตัวซื้อ free spin อันนี้คือตัวลายเดิมพันนะจากซ้ายไปขวาเท่านั้นนะเพื่อนถึงจะแจกเงินรางวัลนะคะ มา bet ยี่สิบว่าไง ลองหมุนสักห้ารอบหรือสิบรอบดีเอาสิบรอบแล้วกัน สิบรอบตีไปเลย ตีไปเลยหนึ่งร้อย สองร้อยเออประมาณนี้แหละ สองร้อย เกลือไหม อืมสิบสี่บาทมาวะ เออเต็มไหม ได้อยู่เออลูกกระตา เอ้ยลูกกระตาร้อยแปดสิบว่าไง แจกง่ายอยู่ เอ้ยได้มาสองร้อยแปดสิบเอ็ดบาทเลยนะเพื่อน เออมันได้อย่างนี้ อืม ยังไงสั่นเพื่อนๆสั่น ใครนะที่สนใจนะคะอยากจะลองเล่นแบบโพนี่ดูนะคะก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะเพื่อนบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆได้มาเล่นเกมนี้นะบอกว่าคุ้มแน่นอนนะคะโอ้โห เออ บอกเลยว่าสุดจริงๆนะเกมนี้ ยังไง สิบมา โอ้โหเต็มจอเพื่อนวายดูดิวายดูนะวายโอ้โห ยังไงอะเออ เคมาไหม โอ้ยเคไม่มาว่ะ เคมาดิ หวังที่เคอย่างเดียวนั้นเพื่อนเคช่องสองนะโอ้โหเสียดายอยู่เหมือนกัน สวยเออ ขนาดข้างนอกยังแจกขนาดนี้นะเพื่อน โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราลองซื้อดูสักพันห้าดูไหมลองดู อืมขนาดข้างนอกยังแจกเพื่อนข้างในจะแจกหรือเปล่าไม่รู้นะ scatter มาสี่ตัวแล้วเพื่อนห้าตัวหรือเปล่า โอ้โห มาลุ้นนะว่าจะรอดไหมนะ เอาสักเท่าไหร่ดีเขามีให้เราสามสิบวิเพื่อนให้เราเลือกเอาสิบคูณห้าขึ้นไปหรือเอาห้าคูณสิบดีเอาสิบคูณห้าดีกว่า ปกติเล่นแต่สิบคูณห้านะถ้าเรามาเล่นในเกมอียิปต์บุ๊กนะ แจกไหมมาเข้ามาข้างในแล้วมันต้องแจกปะ เฮ้ย ยังไงเพื่อน โอ้ สวยเออหกร้อยสิบบาทคุ้มอยู่ พอได้ทุนคืนอยู่นะ โอ้โหเพื่อน หกร้อยสิบบาทเท่านั้นเองนะคะถ้าเขาถ้าไออินเซียมันไม่แปลงอันนั้นอะ หวังอย่างเดียวนะคะหวังว่าจะได้เงินรางวัลเพิ่ม อันนี้กลับเข้ามาเนี่ยโอ้โห ทำไมมันเกลือจังวะ เคมาดิ เออ สิบก็ได้ โอ้โห ร้อยยี่สิบสี่บาทเพื่อนขาดทุนยับเยิน ยังไงยังไง งูมาทำไมเนี่ยงูอ่ะ โอ้โหเพื่อน ขาดทุนนะ นึกว่าจะกลับมาเข้ามาข้างในเนี่ยนึกว่าจะได้กำไรนะเนี่ย โอ้โห เอาไงยังไง เออ เอมาสี่สิบ มา อือหือ เอ ลงไหม เอ ไม่ลงนะ ตัว คิว มาเรียงสามเลยอะ มา ดอกนี้ดอกสุดท้ายนะเพื่อนหมดคือหมดเลยอะ scatter มาสี่ตัวแล้วนะ ยังไง ห้าไหม ห้าหรือเปล่าเพื่อน โอ้โห scatter ห้าตัว โอเค มาลุ้นนะว่าจะเอาไหน ก็เอาเดิมเพื่อน ไม่รู้จะเอาไหนนะ สิบสองคูณห้าจ้า มา รอดไหม เออ ร้อยยี่สิบมา สิบ มีโอกาสอยู่นะ เออ อืม ยังไง ได้มาแล้วเพื่อน ร้อยเก้าสิบสองบาท แจกยากนักใช่ไหม มันแจกยากจริง โอ้โห อย่าบอกนะเข้ามาข้างในอ่ะโคตรเกลือเพื่อน หกร้อยแปดบาท โอเค ยังมีหวังอยู่นะ ยังมีหวังอยู่นะเพื่อน โอ้โห บิ๊กวิน หกร้อยแปดบาท อีกเจ็ด free spin เพื่อน เออ ร้อยหกสิบสองบาท ยังไง โอ้โห อื้อหือ ตัวไวน่าจะไปช่องแรกเนาะ ไม่แจกเลยวะ ทำไมไม่แจกเลยวะ เฮ้ย มาเหอะ โอ้โห ไม่แจกเลยเพื่อน ขาดทุนอีกแล้ว เออ แต่ก็ยังดีกว่า เกือบ หนักอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ อือหือ ยังไง เออ หมาป่า เออ มา มาลองทุนแปดบาทดูซิเพื่อน เบ็ดแปดบาทซื้อเท่าไหร่วะ ซื้อหกร้อยนะ แบบนี้มันจะแจกไหม มาลุ้นดู ถ้าดอกนี้เข้าไม่เข้าคือจบเลยนะเพื่อน คือเราควรพอก่อนนะคะ เดี๋ยวหมดนะ เดี๋ยวค่อยมาซ้ำมันใหม่ เอาทุนคืนก่อนนะ ตอน ตอนนี้คือยังไม่ได้อะไรเลย เออ มา ไม้เท้ายังชอบเลยเพื่อนๆมาดิ ยังไงสองร้อยแปดสิบเบาๆ ตัวแพงเลยนะ สามร้อยแปดสิบสี่บาท ยังไม่ได้ทุนคืนนะ เสียดายตัวเนี่ยหมาแล้วก็นกอินทรีอยู่นะ โอ้โห สวย เอ มา โอ้โห เอ ไม่ลงช่องแรกเหมือนเดิม อีกหก free spin เพื่อนๆ ทุนคืนก็ยังดีวะ เนาะ โอ้โห เสียดายนกอินทรีมากเลย โอ้โห มาดิ แจกหน่อย โอ้โห แจกน้อยเดียวเอง คิวมาดิ โอ้โห คิวไม่ลงนะ โอเคเพื่อน เดี๋ยวหมดนะคะ ก็เอาทุนกลับไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาซ้ำมันใหม่ โอเคนะคะ ก็วันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะคะ ว่ารอดหรือไม่รอดก็ ก็จะเกือบจะได้กำไรอยู่แล้วนะคะ แต่เราไปซื้อ free spin bet ยี่สิบนะ มันก็เลยเสีย ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะเพื่อน เดี๋ยวจะมาซ้ำเกมนี้ใหม่แล้วกัน ก็ ยังไงอะอยากจะลองเล่นดูนะคะ เพื่อนๆเล่นอะอาจจะแจกก็ได้นะเกมเนี้ย ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อนอยากจะลองเล่นดูก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้แล้วกันนะ ก็ต้องขอตัวลาอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย